กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆ ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขาลึก ชาวบ้านใช้ชีวิตเรียบง่าย ปลูกข้าว ทำไร ทำสวน แต่ไม่มีใครกล้าเดินลึกเข้าไปในป่าหลังหมู่บ้านเลย เพราะที่นั่นเป็นถิ่นอาศัยของมังกรยักษ์ตัวหนึ่ง ชาวบ้านเล่าต่อกันมาว่า มังกรตัวนี้เคยโกรธเกรี้ยว และพ่นไฟเผาหมู่บ้านเมื่อร้อยปีก่อน หลังจากนั้นใครๆก็หวาดกลัว และห้ามลูกหลานเข้าไปใกล้ป่าเด็ดขาด แต่แท้จริงแล้ว มังกรตนนั้นไม่ได้ร้ายกาจอย่างที่เล่าลือเลย มันเพียงแค่ปกป้องบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่กลางหุบเขา น้ำใสที่สามารถรักษาโรค และทำให้พืชผลเติบโตงดงามได้ มังกรจึงหวงแหนและไม่อยากให้ใครเข้ามาทำลาย วันหนึ่ง เกิดภัยแล้งรุนแรง ข้าวในนาแห้งตาย พืชผลในสวนก็เหี่ยวเฉา ชาวบ้านลำบากกันทั่วหมู่บ้าน เด็กชายคนหนึ่ง ชื่อเคียน เป็นเด็กที่รักการผจญภัย และมีหัวใจกล้าหาญ เขาเห็นพ่อแม่และเพื่อนบ้านต้องทนทุกข์เพราะขาดน้ำ จึงตัดสินใจว่า เราจะไปขอน้ำจากมังกร แม้จะต้องเสี่ยงชีวิตก็ตาม เคียนออกเดินทางเข้าสู่ป่า ลัดเลาะไปตามหุบเขา ระหว่างทางเขาเจอสัตว์ป่ามากมาย เขาช่วยนกน้อยที่ติดอยู่ในกิ่งไม้ เขาแบ่งอาหารให้กระรอกที่หิวโหย และช่วยเต่าที่ถูกคว่ำพลิกกลับลงสู่ลำธาร สัตว์เหล่านั้นต่างขอบคุณเคียนและอวยพรให้เคียนปลอดภัย จนกระทั่งเขามาถึงถ้ำใหญ่ที่มีเปลวไฟพวยพุ่งออกมา นั่นคือถ้ำของมังกรยักษ์ตัวหนึ่ง มังกรโผล่ออกมาจากเงามืด ดวงตาสีทองจ้องมองเด็กชาย ราวกับจะทะลุหัวใจ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ มนุษย์ตัวน้อย เจ้ารู้หรือไม่ว่าทุกคนหวาดกลัวข้า เคียนแม้จะตัวสั่น แต่ก็กล้าตอบ ท่านมังกร ข้าไม่ได้มาทำร้าย แต่ขอมาขอน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ พ่อแม่และหมู่บ้านกำลังจะตายเพราะความแล้ง ได้โปรดช่วยพวกเราด้วย มังกรคำรามก้อง แต่กลับไม่โจมตี มันเอียงหัวและมองเด็กชายด้วยความประหลาดใจ เจ้ามีความกล้ามากที่มาขอโดยไม่หลบซ่อน แล้วเหตุใดข้าจึงต้องช่วยพวกเจ้า มนุษย์ที่เคยทำร้ายป่าและสัตว์มาก่อน ทันใดนั้นเอง นกน้อย กระรอกและเต่าที่เคียนเคยช่วย ต่างก็พากันมาปรากฏตรงหน้ามังกร พวกมันส่งเสียงร้องบอกว่า เด็กคนนี้มีน้ำใจ เขาช่วยเราโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มังกรจึงยิ้มเล็กน้อย เจ้ามีหัวใจบริสุทธิ์เคียน ข้าจะอนุญาตให้เจ้าตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ไป แต่จงสัญญาว่า พวกเจ้าจะปกป้องป่า และใช้มันอย่างรู้คุณค่า เคียนก้มหัวอย่างจริงใจ ข้าสัญญา หลังจากนั้นน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกรินลงสู่หมู่บ้าน พืชผลกลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้ง ชาวบ้านดีใจและสำนึกในบุญคุณมังกร ทุกคนช่วยกันดูแลป่า ไม่ล่าสัตว์เกินความจำเป็น และไม่ทำลายธรรมชาติอีกต่อไป ตั้งแต่นั้นมา มังกรไม่ได้ถูกมองเป็นปีศาจอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้พิทักษ์หุบเขา และเคียนก็เติบโตขึ้นเป็นผู้นำหมู่บ้าน ที่คอยสืบต่อคำมั่นสัญญา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเรากล้าหาญและมีน้ำใจ ธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมตอบแทนเราเสมอ